โครงการแก้มลิงหนองเลิงเปือย พร้อมอาคารประกอบ ตำบลแห่ใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม การพัฒนาและจัดการทรัพยากรน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มอย่าง ตำบลแห่ใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝน และภัยแล้งในฤดูร้อนมาเป็นเวลานาน กรมชลประทาน โดยสำนักงานชลประทานที่ หก จึงได้ดำเนินโครงการแก้มลิง หนองเลิงเปือย พร้อมอาคารประกอบเพื่อพัฒนาและจัดการปัญหาน้ำ โดยการสร้างแหล่งเก็บน้ำสำรองที่สามารถเก็บกักน้ำในช่วงฤดูฝน และปล่อยน้ำออกมาใช้ในฤดูแล้ง เพื่อช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรในเขตบ้านคุยปอ และหมู่บ้านใกล้เคียงในช่วงฤดูฝนถึง สามร้อย ไร่ และฤดูแล้ง ห้าสิบ ไร่ทำให้เกษตรกรสามารถปลูกพืชได้อย่างต่อเนื่อง ลดความเสี่ยงจากการขาดแคลนน้ำ และผลกระทบทางการเกษตร อีกทั้งยังช่วยลดปัญหาการขาดแคลนน้ำในครัวเรือน ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่สามารถเข้าถึงน้ำที่มีคุณภาพตลอดทั้งปี
โครงการแก้มลิงหนองเลิงเปลือยนะครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสองฝั่งลำน้ำชีนะครับซึ่งเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อแก้ปัญหาทั้งท่วมทั้งแล้งในเขต สองฝั่งลำน้ำชีครับ โครงการที่กำลังดำเนินการเนี่ยจะขุดดินนะครับและก็รับน้ำเพิ่มได้อีกประมาณ สองแสน ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งจะช่วยเหลือทั้งหมดในภาพรวมของชาวบ้านเนี่ยประมาณเจ็ดหมู่บ้านซึ่งมีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน หลังก่อสร้างเนี่ยก็คาดว่าจะมีการพัฒนาต่อยอดนะครับในเรื่องของการเกษตร และก็น้ำเพื่ออุปโภคบริโภค จะทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีสุขภาพดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ทำนาครับปีละสองครั้งบางปีทำเสร็จบางทีก็ไม่ได้เกี่ยวน้ำมาท่วม ถ้ามาสร้างโครงการอย่างนี้ชาวนานี่จะดีขึ้นหมดเลยจะได้กระจายน้ำออกทั่วตรงไหนที่สูงน้ำก็จะไปถึงก็จะได้ผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์หมดอยากจะขอบคุณชลประทานมาสร้างตรงนี้ให้ชาวบ้านปากบอและคุยปอขอบพระคุณชลประทานอย่างมากครับ
โครงการแก้มลิงหนองเลิงเปือย จึงเป็นตัวอย่างของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เพียงแต่แก้ไขปัญหาน้ำท่วม และภัยแล้งในระยะสั้น แต่ยังช่วยสร้างความยั่งยืนในการใช้ทรัพยากรน้ำในระยะยาว ช่วยให้ชุมชนบ้านคุยปอสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยบรรเทาปัญหาภัยธรรมชาติ แต่ยังเสริมสร้างความมั่นคงด้านน้ำและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน